ชาวมังกรค่ะดวงความรักประจำวันที่ 4 นะคะธันวาคม คุณได้ The Strength นะคะ กับหัวส่วนเขาเป็นราชินีถือคทานะคะ มีพลังงาน True Love แล้วก็ within the next few weeks นะคะ ก็เมย์มองว่าความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามีการยอมนะคะ ให้แก่กันมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณมังกรเนี่ยจะยอมอ่อนข้อให้กับแฟนของตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่าคู่สามีหรือภรรยาของคุณนะ เขาอาจจะเป็นผู้นำนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีพลังงานของราชินี ซึ่งก็คือความอ่อนโยน ความเข้าใจเราด้วยนะ เมย์มองว่ามันเป็นการปรับตัวเข้าหากันนะคะ คุณอาจจะเคยแข็งใส่เขา แต่ว่าในช่วงวันนี้คุณก็เริ่มที่จะแบบคิดได้ แล้วก็เริ่มอ่อนข้อค่ะนะ เริ่มยอมตามกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจหาตรงกลางได้เนาะ พลังงานความรักของคุณสองคนเนี่ยมันมีพลังงาน True Love ซึ่งก็คือหมายถึงรักแท้นะคะ รักที่มีความจริงใจอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์มันจะสามารถพัฒนาไปต่อข้างหน้าได้นะ ต่อให้แต่งงานกันแล้วแล้วมีปัญหาเนี่ย มันก็ยังไปด้วยกันได้อยู่ ยังไม่ต้องเลิกต้องลากันหรอกนะคะ มันจะมีการยอมกันนั่นแหละนะคะ พลังงานในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างนะคะสำหรับคู่สมรสคู่ไหนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าสมหวังนะอีก 2-3 สัปดาห์เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แบบตกลงใจมีคอมมิตเมนต์นะคะ ไม่แน่ว่าอีก 2-3 สัปดาห์คุณอาจจะได้สถานะก็ได้นะคะ